ซ่อนแอปในโทรศัพท์มือถือ samsung มีวิธีไปดูกันเลยครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หนึ่งด้วยนะครับ แล้วพบกันในคลิปนะครับ วิธีให้ทำดังต่อไปนี้ครับ ให้เรากดไปที่ปุ่ม Home เพื่อกลับไปที่หน้าหลักแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นให้เรานำนิ้วนะครับไปกดที่จอบริเวณพื้นที่เปล่านะครับ ไม่ต้องไปกดตรงไอคอนใดๆทั้งสิ้นนะครับ กดตรงพื้นที่เปล่าของหน้าจอเราค้างไว้ หน้าจอเราจะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับ เมื่อขึ้นมาเป็นแบบนี้แล้ว หลังจากนั้นให้เราไปที่การตั้งค่าหน้าจอหลัก เป็นรูปฟันเฟืองตัวนี้ครับ เลื่อนขึ้นไป ไปที่ซ่อนแอป เราจะเห็นแอปต่างๆ เหล่านี้ก็คือแอปที่อยู่ในเครื่องเราเนี่ยแหละครับ ในที่นี้นะครับ เดี๋ยวหนึ่งจะซ่อนแอป Free Fire ถ้าเราเลือกปุ๊บแอปที่ถูกเลือกในการซ่อนไว้จะอยู่แถบด้านบนแบบนี้ แล้วก็ Line IG เลือกได้หลายแอปเลยนะครับ แล้วก็มาเลือก ROV นะครับหนึ่งจะเลือกซ่อนแอปทั้งหมด 4 แอปตามนี้นะครับ เมื่อได้ตามนี้แล้ว เราก็มากดด้านล่างครับ กดเรียบร้อย กดออกมาครับ ปัดขึ้นไปครับ ตอนนี้เราจะไม่เห็นแล้วนะครับ ไม่เห็นเกม Free Fire ไม่เห็น ROV ไม่เห็น Line ไม่เห็น IG แอปทั้ง 4 ตัวนั้นมองไม่เห็นแล้วนะครับ แล้วทีนี้ถ้าเราอยากจะใช้งานในแอปนั้นนะครับ มีวิธีดังต่อไปนี้ครับ ให้เราไปที่แถบด้านบนจะมีคำว่าค้นหาอยู่ กดไปที่ค้นหา แล้วพิมพ์ชื่อแอปลงไปครับ ในที่นี้หนึ่งจะใช้ Line นะครับ ก็กด LINE แล้วก็เจอ Line นะครับ เราก็กด Line ตรงนี้ครับ โดยที่เรายังสามารถใช้งาน Line ของเราได้ตามปกติเลยเห็นไหมครับ กดออกไปครับ ปัดไปดูใหม่ครับ ในหน้านี้ Line ไม่มีแล้วเห็นไหมครับ ไม่มี Line ตัวนี้เป็น Line Lite นะครับยังไม่ได้ซ่อน Line ปกติไม่มีนะครับ แต่เวลาเราจะใช้งานเราก็กดไปที่ค้นหานะครับ มาดู Free Fire บ้างครับ Free Fire ไม่มีนะครับ แต่ว่าเราจะไปกดที่ค้นหา แล้วก็พิมพ์ไปครับ Free Fire นะครับ กดเลือก เห็นไหมครับ เราก็สามารถบูตกลับเข้า Free Fire ได้แล้วนะครับเห็นกดออกมาก่อนนะครับ เรามาดูวิธีการนำเอาแอปที่เราซ่อนไว้ออกมาไว้ที่หน้าจอตามปกตินะครับ วิธีให้ทำดังต่อไปนี้ครับ ตอนนี้เราอยู่ในหน้าหมวดหมู่ของแอปอยู่นะครับ สังเกตจากช่องค้นหาแอปนะครับ อยู่ด้านบนนี้ ดังนั้นเราจะไม่สามารถเข้าฟังก์ชันเมนูนั้นได้นะครับ ให้เราไปกดที่ปุ่ม Home แบบนี้นะครับ แล้วเรากดไปที่พื้นที่แล้วให้เราไปกดพื้นที่เปล่านะครับ ค้างไว้ ที่หน้าจอเราเนี่ยครับ ไปที่รูปฟันเฟืองการตั้งค่าหน้าจอหลัก เลื่อนขึ้นไปครับ ไปที่ซ่อนแอป เราจะเห็นแอปที่เราซ่อนเอาไว้นะครับ 4 แอปตามนี้ แล้วกดไปที่ตัวแอปได้เลยครับ เพื่อเอาออก แบบนี้นะครับ ตอนนี้ไม่มีแอปที่ซ่อนแล้วนะครับ เมื่อได้ตามนี้แล้วกดเรียบร้อย กดออกมาได้เลยครับ แล้วเราปัดขึ้นไปครับ ลองเข้าไปดูนะครับ Line ROV Free Fire IG มาแล้วนะครับ
เพียงเท่านี้เราก็สามารถซ่อนแอปได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนในรุ่นอื่นๆนั้น ถ้าหนึ่งมีเครื่องแล้วจะทำคลิปแนะนำให้ทันทีนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี
และยังมีเคล็ดลับและเทคนิคดีๆอีกมากมาย เลือกดูได้ที่ playlist ที่ช่องครูหนึ่งสอนดีได้เลยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมแชร์ออกไปแบ่งปันให้กับเพื่อนๆกันด้วยนะครับ จะได้เกิดประโยชน์กับเพื่อนๆร่วมกัน พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี สวัสดีครับ